ถ้ามีต้นทุนที่เท่ากันและเวลาที่เท่ากัน เราจะสามารถหาเงินได้เท่ากันด้วยหรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Podcast นักเล่าในตำนาน Channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าดีๆ มีสาระและก็ให้แง่คิด ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในซีซั่นที่สองกันแล้วนะครับสำหรับปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ในปีนี้ครับตอนนี้เป็น อี พี ที่สองครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของต้นทุนที่ไม่เท่ากันนั่นเอง อย่างที่หลายๆคนนะครับมักจะเคยได้ยินว่าสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ยังจนอยู่มันเกิดมาจากเพราะว่าต้นทุนที่ไม่เท่ากันของแต่ละคนนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าครับวันหนึ่งครับแต่แต่ละคนเนี่ยมีต้นทุนที่เท่ากันมีระยะเวลาที่ต้องใช้ที่เท่ากันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในการที่จะสร้างรายได้ของแต่ละคนเนี่ยครับมันจะเท่ากันด้วยหรือเปล่า วันนี้ครับผมหยิบเอาเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งในหนังสือที่มีชื่อว่าน่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ นะครับมาเปรียบเทียบแล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับในมุมมองของเรื่องที่ต้นทุนที่ไม่เท่ากันครับโดยที่ผู้เขียนนะครับเป็น อาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยนะครับสแตนฟอร์ดสอนวิชา Business นะครับก็เลยมีการทำเวิร์กช็อปแล้วก็มีการจับกลุ่มทำกิจกรรมนะครับให้นักเรียนเขาเนี่ยลองสร้าง business ขึ้นมาดูโดยที่เขาเนี่ยให้ต้นทุนในแต่ละกลุ่มนะครับไปทั้งหมดกลุ่มละห้าดอลลาร์ครับ โดยแบ่งไปทั้งหมดสิบสี่กลุ่มครับโดยมีระยะเวลาให้ตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์และวันจันทร์นะครับค่อยมา present กันสามนาทีว่าแต่ละกลุ่มครับ ทำอะไรไปบ้างและได้กำไรเท่าไหร่ โดยมีข้อจำกัด และก็ระยะเวลาดังนี้ครับหนึ่งก็คือทุกคนมีเงินต้นทุนที่เท่ากันคือห้าดอลลาร์ครับสองก็คือทุกคนจะมีเวลาเพียงแค่สองชั่วโมงหลังจากที่เปิดซองนะครับในการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนะครับซึ่งจะมากจะน้อยก็วัดกันที่แค่สองชั่วโมงนั้นแหละครับโดยสิ่งที่น่าสนใจก็เกิดขึ้นครับว่ามีกลุ่มครับที่ทำเงินได้สูงถึงหกร้อยดอลลาร์ครับโดยที่ไม่ใช้เงินเลยสักดอลลาร์เดียวแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับกลุ่มที่ทำเงินมากที่สุดสามารถทำไปได้ถึงหกร้อยห้าสิบดอลลาร์ครับโดยที่ไม่ได้ใช้เงินเลยสักดอลลาร์เดียวด้วยเช่นกัน ก่อนที่เราจะไปฟังกันว่ากลุ่มนั้นนะครับเขาทำอะไรไปเรามาฟังกันก่อนดีครับว่าไอเดียของแต่ละกลุ่มที่เอาไปทำครับมีอะไรบ้างผมขอแยกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับกลุ่มที่ เอาต้นทุนนะครับที่มีเนี่ยไปใช้เป็นต้นทุนจริงๆแล้วก็ ค่อยเป็นทำกำไรทีหลัง ก็คือบางกลุ่มครับก็เอาไปซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นบางกลุ่มเนี่ยไปเปิดร้านขายน้ำมะนาว หรือบางกลุ่มเนี่ยครับก็ ไปทำ ซุ้มนะครับเพื่อวัดลมยางจักรยานให้กับคนในมหาวิทยาลัย คนที่ทำซุ้มครับน่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกครับ เขาคิดว่าบริการเนี่ยน่าจะไม่ work ครับ เพราะว่า แค่ทุกคนปั่นจักรยานออกไปนิดนึงครับในนอกรั้วมหาลัยเนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับให้สามารถเติมลมยางได้ฟรีๆ แต่ผลปรากฏว่า เมื่อมีคนมาใช้บริการครับ คนก็เริ่มมาใช้บริการเยอะมากขึ้น แล้วก็ทำให้บริการเขาเนี่ย work มากขึ้นครับ เขาสามารถหาเงินให้กับบริการของเขาเนี่ยได้มากกว่าร้อยกว่าดอลลาร์เลยนะครับผม ส่วนอีกกลุ่มนึงครับเป็นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือ กลุ่มที่ไม่ใช้เงินต้นทุนเลยสักดอลลาร์เดียวนะครับ แต่สามารถทำรายได้ได้อย่างมหาศาลครับ มีกลุ่มหนึ่งครับทำวิธีการง่ายๆครับ ก็คือไปต่อคิวเพื่อที่จะจองโต๊ะในช่วงตอนเย็นในเวลาทานอาหารดินเนอร์ของคนในเมือง โดยที่ให้คนนะวิ่งไปตามร้านอาหารต่างๆ ที่ต้องต่อคิวยาวๆครับ ไปจองโต๊ะไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ขายคิวให้กับ คนที่มีเงินครับและไม่ต้องการต่อคิวในราคาคิวละ ยี่สิบ เหรียญ ปรากฏว่าพวกเขาได้เงินเป็นหลายร้อยดอลลาร์นะครับจากการกระทำในครั้งนี้ แล้วมาถึงกลุ่มที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ กลุ่มที่ได้อันดับหนึ่งครับ กลุ่มที่ได้อันดับหนึ่งครับน่าสนใจมากๆก็เพราะว่าพวกเขาครับไม่ได้สนใจช่วงเวลา สอง ชั่วโมงหลังจากที่เปิดเหรียญ พวกเขามองว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดครับไม่ใช่เงิน ห้า ดอลลาร์นะครับหรือเวลา สอง ชั่วโมงที่ทำแต่คือเวลานำเสนอ สาม นาทีในวันจันทร์ต่างหากพวกเขาเลยตัดสินใจขายเวลาให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ต้องการรับสมัครนักศึกษาโดยรับจ้างผลิตโฆษณาความยาว สาม นาทีให้บริษัทดังกล่าว เพื่อแลกรับเงิน หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ ผลปรากฏว่าคือพวกเขาเนี่ยครับเป็นกลุ่มที่สามารถทำเงินได้มากที่สุดใน คลาสเรียนครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่านะครับไอเดียที่พวกเขาทำเนี่ยครับเรียกว่าบรรเจิดในบรรเจิดอีกทีหนึ่งก็ว่าได้ จากเรื่องนี้ครับมันแสดงให้เห็นถึงว่าการที่เรามีต้นทุนที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญเลยสักนิดนะครับแต่มันอยู่ที่ว่าในแต่ละคนครับมีความคิดที่จะต่อยอด ไอเดียสิ่งที่ตนมีอยู่แล้วได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ต่อให้คนที่จนมากๆนะครับแต่เขาสามารถมีไอเดียที่สามารถต่อยอดสิ่งที่เขามีได้ เขาก็ยังสามารถที่จะถีบตัวจากคนจนกลายเป็นคนรวยได้ในที่สุด และถึงแม้ต่อให้เป็นคนที่รวยมากๆนะครับ แต่เขาไม่มีไอเดียที่สามารถต่อยอดจากสิ่งที่เขามี เขาก็จะใช้เงินที่เขามีไปเรื่อยจนหมดในวันหนึ่งนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ ต่อให้มีต้นทุนที่แตกต่างกัน ก็ทำให้จุดปลายทางครับที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันอยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแหละครับ คนเราก็จะแตกต่างกันที่ความคิดนั่นเอง ใครที่มีความคิดที่ดีมี growth mindset นะครับ ก็จะสามารถสร้าง ผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นมากกว่าเดิมจากสิ่งที่ตนมี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นต้นทุนที่ติดลบครับ เขายังสามารถสร้างกำไรให้มันเกิดขึ้นได้อยู่ดี ถ้าเขามีความคิดแบบ growth mindset แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเขามีความคิดแบบไม่เติบโตหรือ fixed mindset ก็คือปิดรับอย่างทุกอย่างนะครับ เขาก็จะไม่สามารถจะสร้างสิ่งเดิมที่มีอยู่นะครับ ให้งอกเงยได้มากขึ้นกว่าเดิมได้สักเท่าไหร่นั่นเอง สุดท้ายคนเราก็แตกต่างกันที่ความคิดเนี่ยแหละครับผม ความคิดเป็นสิ่งที่ตัดสินทุกอย่างก็ว่าได้ อย่างที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้ว่านะครับ ความรู้เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับความคิดนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวนี้ครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืม Subscribe Channel ของผมไว้นะครับ เราจะมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ